Hello test test สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนย้อนหลังเนาะสำหรับคนที่ ไม่ได้เข้าเรียนเมื่อเมื่อวันพฤหัส เอ้ย เออพฤหัสแหละเมื่อวานอ่ะวันนี้วันศุกร์ครูอัด พฤหัสเนาะที่เป็นกรรมการนักเรียนที่ไปเลือกตั้งนะครับ เลือกตั้ง ก็เมื่อวานในห้องครูสอนเพื่อนไปสองข้อ เดี๋ยวคนที่ไปเป็นกรรมการจะตามไม่ทันนะครับ ก็เดี๋ยวฟังคลิปนี้แล้วกันจะได้ตามในห้องทันเนาะในคาบต่อๆไปนะครับ มาดูข้อ 49 จากรูปจงหาความต้านทานระหว่าง A กับ B หาความต้านทานระหว่าง A กับ B ก็มาดูว่าจุด A กับจุด B เนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ เห็นไหมครับว่าจุด A กับจุด B เนี่ยมันต่อตกคร่อมกับทั้งวงจรอยู่ แสดงว่าสิ่งที่เราต้องหาคือความต้านทานทั้งวงจรเลยมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นมาดูก่อนแล้วกันว่าจะหายังไงนะครับ อ่าตามรูปเนาะเขาก็ไม่ได้เขียนอ่าแหล่งจ่ายไฟมาเนาะแต่เราต่อเข้าไปเองเลยแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่มีแหล่งจ่ายไฟกระแสมันจะไม่ไหลถูกไหมครับอ่านี่ขั้วบวกขั้วลบ พอกระแสไหลปุ๊บครูให้ตรงนี้เป็น I รวมละกัน I รวม ผ่านมาปุ๊บพอมาถึงจุด C มันเจอทางแยกเห็นไหมสองทางแสดงว่ามันจะแบ่งกระแสไปทั้งสองทางครูให้ตัวที่ไปทางขวามือเนี่ยเป็น ไอ หนึ่งละกัน ตัวที่ลงมาด้านล่างเป็น ไอ สอง นะครับ ทีนี้พอมันเคลื่อนที่ดู ไอ หนึ่ง มันก็อ่ะไปไหนล่ะ ไอ หนึ่ง ปุ๊บชิปหายเอาเอาใหม่ปุ๊บ ไอ หนึ่ง มันเคลื่อนที่เป็นไง ไปด้านหลังหมดเลยเนาะแล้วก็วนกลับมาที่จุด D นะครับ ส่วน ไอ สอง ก็เคลื่อนที่จากจุด C มาจุด D เห็นไหมครับว่าสังเกตไหมว่า ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง มันก็มาบรรจบกันอยู่ดี ก็กลับมาเป็น I รวม I รวมแล้วก็มาที่จุด B เหมือนเดิมครับวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนาะอ่ะทีนี้เราจะคิดยังไงมาดู เห็นไหมครับว่ากระแสที่ ไอ หนึ่ง มันไหลไปเนี่ยมันไหลไปด้านหลัง ผ่านตัวต้านทานตัวที่หนึ่งโอห์มสองโอห์มแล้วก็หนึ่งโอห์มตรงนี้แสดงว่าเราต้องคิดสามตัวนี้ก่อนอ่ะคิดจากด้านหลังสุด ซึ่งเรามาดูว่าด้านหลังสุดเนี่ยมันต่อยังไงกันไอ้สามตัวนี้นะครับ การต่อวงจรไฟฟ้ามีแค่สองแบบนั่นแหละอนุกรมกับขนาน จากที่ดูรูปแล้วเนาะขาอีกข้างหนึ่งของหนึ่งโอห์มกับสองโอห์มเนี่ยมันต่อกันไปเรื่อยๆโดยโดยที่มันไม่ได้กลับมาเชื่อมกันเองนะครับถ้าไม่ได้กลับมาเชื่อมกันเอง แน่นอนแหละเป็นอนุกรมแน่นอนคิดแบบอนุกรมอันดับแรก อนุกรมของสามตัวนี้เนาะสามตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็น R รวมเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง บวก อาร์ สาม เพราะมันมีสามตัวถูกไหมครับก็จะเป็นให้ตัวไหนเป็นหนึ่ง สอง สามก็ได้นะครับเพราะว่ามีค่าเท่าเดิมแหละหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งได้สี่โอห์มอ่ะได้สี่โอห์มและต่อมาพอเราหาความต้านทานรวมเสร็จเราจะสมมุติว่าเอาสามตัวเนี้ยยุบวงจรรวมกันเหลือเป็นตัวเดียวสมมุตินะลุงนะมันไม่ได้หายไปไหนนะแต่จริงๆเราแค่สมมุติให้มันเหลือแค่ตัวเดียวฉะนั้นสามตัวเสร็จปุ๊บมันก็จะรวมกันกลายเป็นหนึ่งตัวตัวเดียวเป็นแบบไหนวาดรูปใหม่แบบนี้เดี๋ยวครูวาดให้ใหม่ให้ดูเลยปุ๊บหนึ่งโอห์มอันนี้จุด C นี้สี่โอห์มนี่จุด D มาสามโอห์มแล้วก็จุด B ตัวที่เราสร้างใหม่คือตรงนี้ครับไอ้สามตัวเนี้ยที่มันรวมกันเราจะคิดซะว่ามันรวมกันเป็นตัวเดียว โดยค่าความต้านทานก็เป็นตัวที่เราคิดมานี้สี่โอห์มอ่าได้ตัวต้านทานใหม่แล้วเป็นตัวที่เราสมมุติขึ้นมา ต่อมาทำต่อเลยครับ เหมือนเดิมทำจากด้านนอกเข้าไปเนาะก็ ดูตัวไหนตรงนี้ เอาสีดำแล้วกันนะตรงนี้มันต่อยังไงกัน เหมือนเดิมมีอนุกรมกับขนานเห็นไหมครับว่าขาเนี่ยมันต่อกันเองอยู่ แสดงว่าเป็นขนานแน่นอนอันนี้ก็จะเป็นคิดแบบขนานนะครับ หาสองตัวนี้ ขนาน สูตรขนานก็มีอยู่ว่าเอ่ออะไรนะหนึ่งส่วน R รวมเท่ากับหนึ่งส่วน R หนึ่งอันนี้มี R สองตัวนะครับ ก็มีแค่ถึง R สองก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนสี่บวกกันได้นะครับ เพราะว่าตัวส่วนมันเท่ากันก็จะเป็นสองส่วนสี่แต่คำตอบที่ได้มันคือหนึ่งส่วน R ลูกหนึ่งส่วน R เท่ากับสองส่วนสี่แต่เราต้องการคือ R รวมไม่ใช่หนึ่งส่วน R รวม ดังนั้นเราก็กลับเศษเป็นส่วนปึ๊บฉะนั้นหนึ่งส่วน R รวมกลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปก็จะเป็น R รวมถูกไหม R รวมปึ๊บคำตอบที่เราได้มันก็ต้องสลับเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะสี่ขึ้นไปด้านบนสองลงมาด้านล่างก็จะเป็น R เท่ากับสี่ส่วนสองเท่ากับสองโอห์มอ่ะได้แล้วเหมือนเดิมครับพอเราเสร็จแล้วเราก็สมมุติว่ามันยุบกันรวมกันเป็นตัวเดียวเราก็จะเขียนรูปวงจรใหม่ก็จะได้แบบนี้กูมาเขียนข้างล่างเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่งงปึ๊บเหมือนเดิมลูกอันไหนที่มันคงอยู่ก็คงไว้ไม่ได้ไปอย่าไปแตะมันปล่อยมันนี่จุด C จุด D แล้วก็กี่โอห์มเนี่ยสามโอห์มไอตัวที่เราทำใหม่สองตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยมันก็คือตัวใหม่ที่มันเกิดขึ้นรวมกันเหลือตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวนี้มีค่าสองโอห์มสุดท้ายแล้วจริงๆเลยทีนี้มันต่อยังไงกันสามตัวนี้สามตัวสุดท้ายว่าเนี่ยเห็นไหมมันไหลไปได้แล้ว A ไป B เนี่ยได้แล้วก็คือต่อแบบอนุกรมสุดท้ายแล้วง่ายๆเลย R รวมก็มี R สามตัวก็บวกกันซื่อๆนี่แหละก็เป็น R หนึ่งบวก R สองบวก R สามจะเป็นหนึ่งบวกเขียนให้สีให้ต่างกันเลยจะได้เห็นชัดหนึ่งบวกสองบวกสามเท่ากับหกโอห์มตอบแล้วนะครับดังนั้นความต้านทานรวมระหว่างจุด A และ B มีค่าเท่ากับหกโอห์มโอเคเนาะสำหรับใครที่ฟังคลิปแล้วไม่เข้าใจตรงไหนก็มาถามครูเอาละกันนะครับครูก็อยู่แถวๆนี้แหละเนาะอ่าลองดูลองดูส่วนใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับอยากเพิ่มความเข้าใจลองไปหาความต้านทานรวมนะลูกหาความต้านทานรวมข้อห้าสิบสามแต่ว่าโจทย์บอกว่าจงหากระแสที่ไหลผ่านไม่ต้องไปสนใจมันไว้หา R รวมก่อน R รวมทั้งวงจร R รวมทั้งหมดก็จะคิดเหมือนข้อเมื่อกี้ที่ครูสอนแหละลองทำเองดูเพราะเพื่อนก็ทำข้อนี้ในห้องเหมือนกันนะครับโอเคสิครับ